ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับนะ คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงนะครับนะ ดาวเนี่ยจะไปอยู่ในภพไหนเรือนไหน เจออะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับนะ แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับ เอาละเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะ แน่นอนครับในช่วงของเดือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนนะครับ ที่ชาวราศีกันนะครับ ยังคงยุ่งยุ่งวุ่นวุ่น แล้วก็ปวดหัวอยู่พอสมควรนะครับนะ นะครับ ตนุรักก่อนนะครับ ก็คือตัวเรานั่นแหละนะครับนะ เราจะเรียกว่านะครับ ตนุนะครับ ดาวพระพุธที่เป็นเจ้าเรือนในราศีกันเนี่ยนะครับนะ เรียกว่าตนุก็คือตัวเราไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเกิดเหตุเรื่องนั้นเรือนนั้นนะครับ ก็อยู่ที่ว่าในพื้นดวงเราเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับให้คุณให้โทษยังไงก็ว่ากันไปนะครับนะ อีกภพเรือนหนึ่งในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพกรรมะที่แปลว่าวิถีชีวิตการดำเนินชีวิต อันนี้ก็ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ ชาวราศีกันนะครับนะ ถ้านะครับดาวพระพุธเดินไม่ดีเนี่ยนะครับ ก็จะส่งผลให้ตัวเราเองมีปัญหาวิถีชีวิตมีปัญหาการงานมีปัญหาแน่นอนครับในช่วงของนะครับเดือนนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งเดือนนะครับที่ยุ่งยุ่งวุ่นเพราะตนุรักของเราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศนะครับก็แสดงว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับเข้าไปยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับเกี่ยวเรื่องที่มันไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะมีแต่เรื่องที่มันไม่ค่อยปรารถนานะครับเกิดขึ้นกับเรานะครับมีเรื่องที่ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับกัมมะวินาศ คำว่ากัมมะก็แปลว่าวิถีชีวิตเนาะวินาศก็แปลว่าเรื่องยุ่งยุ่งนั่นแหละนะครับนะถ้าเกิดบางคนเนี่ยนะครับนะดวงตกมากๆก็มีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องของคดีความเรื่องของการติดคุก นะครับถูกจำกัดบริเวณนะครับหรือเจอเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นปวดหัวถ้าดวงตกมากๆนะครับนะแต่ถ้าดวงตกไม่มากก็จะเป็นในเรื่องของโลกส่วนตัวสูงเงี้ยอยากอยู่คนเดียวนะครับหรือมีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะครับไป ต่างถิ่นแดนไกลอะไรประมาณนี้นะครับนะถ้าเป็นกาลกินีถึงจะหนักถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็เหมือนเราจะปลีกวิเวกอะอยากอยู่คนเดียวไม่อยากยุ่งกับใครอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันจะหนักหรือมันจะเบาอยู่ที่ว่าดาวที่ตั้งรับเนี่ยแหละจะเป็นตัวบอกเหตุ นะครับว่าเราจะเจอเรื่องอะไรบ้างนะครับนะอ่ะแล้วเรามาดูกันนะครับว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไง นะครับเขาเรียกว่าไพ่นะครับจันทราคือไพ่ใบนี้ก็ต้องเป็นไพ่ ที่บ่งบอกนะว่า นะครับได้อย่างเสียอย่างเนาะสมหวังครึ่งผิดหวังครึ่ง นะครับนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะครับนะมันจะมีผลกระทบเสมอ นะถ้าได้สิ่งหนึ่งอาจจะต้องเสียสิ่งหนึ่งนะครับตัวท่านเองเนี่ยนะครับถูกเนรเทศนะลงมาจากสวรรค์เนื่องจากว่าเป็นหนุ่มรูปหล่อนะมีผู้หญิงมาชอบเยอะนะครับแต่ทีนี้เนี่ยปักใจรักกับผู้หญิงแค่หนึ่งคน นะครับแต่ผู้หญิงที่เป็นของแถมเนี่ยไม่สนใจใยดีเลยนะครับนะก็เลยส่งผลให้ผู้หญิงที่นะครับมาเป็นภรรยา อีกหลายๆคนนะครับไปฟ้องพ่อนะครับที่เป็นทัศประชาบดีนะครับเป็นลูกของพระพรหมนะก็โกรธเด้โอ้โหทำไมรักแค่คนเดียวนู่นนี่นั่นก็เลยสาบลงมาข้างล่างเลยนะเปรียบเสมือนนะเหมือนเราเองเนี่ยเวลาทำอะไรไงเราจะมองแค่ตัวเองไม่ได้ นะเราจะต้องมองสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราด้วยมองผลกระทบที่มันจะเกิดด้วยแน่นอนครับตัวท่านเองก็คิดว่าท่านไม่ผิดนะ มันผิดตรงไหนก็ฉันรักกับผู้หญิงคนนี้แค่คนเดียวอะนะแล้วคุณเอาคนอื่นมาให้ฉันก็ไม่ได้ชอบอะนะมันก็เลยมีปัญหาเห็นไหมตัวเขาก็ไม่คิดว่าเขาจะผิดนะแต่ว่าด้วยสังคมนะครับด้วยสิ่งแวดล้อมเนี่ยบีบบังคับ นะครับทำให้เราเองเนี่ยมีปัญหานี่คือเหตุผลที่ช่วงนี้นะครับชาวราศีกันจะมีปัญหานั่นหมายถึงว่าบางครั้งเนี่ย นะเราทำตามใจตัวเองมากก็ไม่ได้ นะครับหรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเราน่ะ อาจจะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้นะครับถึงแม้มันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะนะครับก็ต้องบอกว่าให้มีสติมองอะไรให้มันรอบข้างพยายามอย่าสร้างศัตรูนะครับแล้วก็พยายามคิดถึงหัวอกคนอื่นบ้างส่วนหนึ่งนะครับไม่มากก็น้อยนะครับนะประมาณนี้เพื่อป้องกันภัยไม่ให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะ โอเคนะครับต่อไป